สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
อย่างมันราบรื่นมาก
เดี๋ยวก็ไปดูคลิปอัปเดตกันนะครับ
มากสุดๆไปี่เลย
น ความอลังการมีเพียบในอัปเดตต่อไปนะครับ บอกเลยของดีโห เหล่า beast ต่างๆใช่ไหม อันนี้เหมือนจะ ได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่ะ เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว episode ใหม่นะครับ Beast Yeet episode 14อู้น่าจะสนุก ผมมองว่า buff แม่มดเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะเลย ใครยังไม่ได้รีบหาด่วนๆนะครับ
อะไรกัน นี่มัน
เนื้อเรื่องใช่อุ้ยน่ากลัว อุ้ยบอสโคตรน่ากลัว เรดลึกลับซับซ้อนนะครับ โอ้โหน่าจะคล้ายกับสมัยบีชใช่ไหม แต่รอบนี้เป็นของแม่มดนะครับ
ทั้งหลาย
ศึกแห่งโชคชะตาคืออะไรอ่ะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเอง
ปะทะตัวตัวอย่างนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้น่ามันว่ะ เออ มีเป็นกองทัพเลยนะครับ
ทำถึงขนาดนี้จริงๆเหรอ
น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ใช่ไหม
อยากจะหมดประโยชน์แค่นี้หรือไง
หรือว่าเหมือนอันเก่าที่แบบเป็นการแยกบีชหรือเปล่า
ทรมาน
เออ เดี๋ยวก็รอดูกันไปนะครับสำหรับโหมดเมื่อกี้
รีบจบ เร็ว
อันนี้น่าจะเป็นคุกกี้ตัวใหม่ไหมโอ้โหยปอมปอมโดนะครับ มันคืออะไรวะ เออ ขนมอะไรวะ ไม่เคยได้ยิน ปอมปอมโดนะครับ หรือใครมีข้อมูลคอมเมนต์บอกกันได้นะ เออบอสมังกร เออ อาจจะมีผลกับบอสหรือเปล่า
นี่เจ้ากล้าขัดคำสั่งท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเลยเหรอ
ปอมปอมโดนะครับ อะไรเนี่ย ทับทิม แล้วก็เห็ดพิษนะครับ น่าจะเป็น candy นะ นี่ไง candy วิเศษ เฮ้ย
นายท่าน
สองตัวนี้เอาตามตรงมีโอกาสได้ตีบอสนะครับ โดยเฉพาะเห็ดเนี่ย อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะได้ตีบอสมังกรเลยหรือเปล่า เออ อะไรเนี่ย บันทึกทวีปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะ เดี๋ยวดูคลิปก่อน น่าจะเป็นท็อปปิ้งพิเศษอันใหม่ ไอซิ่งนะครับ แล้วก็สวนปริศนา อันนี้ ซีซั่นก่อนยากมาก แล้วก็ความฝันของเหล่าคุกกี้เป็น next update นะครับ ถัดจาก patch นี้ไปหนึ่งทีนะ อู
มันเป็นความฝันของพวกเธอ
้
จัดการกับคุกกี้เยอะเกินไป
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงในหัวมัน
มีความ dark นะครับ
ดันหลงเข้าไปพัวพันกับแผนของคุกกี้แม่มดแห่งความมืด
มีความ horror นะครับ โอ้โห
จนต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ตล้อดชีวิตก็ได้
เฮ ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเขาเป็นคุกกี้ตัวใหม่ของ
ข้าไม่มีทางปล่อยให้คุกกี้รถปอมปอมโด กับคุกกี้รถโมโด
patch ต่อไป
ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นตลอดไปหรอก่
หรือเปล่าอย่างเท
ข้าจะจัดการให้มันจบลงด้วยน้ำมือข้านี่แหละ
นั่น รสเวนอมโดใช่ไหมเวนอมโดหรือโดวะ
ก็ลองเข้าดูสิ
โอ้โห ดู skill
เจ็บตัวแน่
เกรดอะไรอ่ะ ข้อมูลยังไม่หลุดมาเรายังไม่กล้า confirm แต่ดูแล้วน่าจะเก่งนะครับนี่อุ้ย
ลายให้เอง
สายน่าจะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะ
เกือบจะผิดแผนซะแล้ว
skill แบบพุ่งเข้าใส่เลย
แต่สุดท้ายก็เป็นไปตามที่ข้าคิดอยู่ดี
อ๋อ เอาสิ
ช่างมันให้หมด เลิกเล่นสนุกแค่นี้แล้วกัน
อู้ ชาโดนะครับ
เดือดพล่านกันได้พอดิบพอดี
ตื่นเต้นว่า patch ถัดไป ผมว่าแบบน่าสนเลยอะ
แล้วก็แตกหักกันได้พอดิบพอดีจริงๆคราวนี้
เวนอมโดใช่ไหม เราจะจำนายเอาไว้นะครับ
ต่อให้คุกกี้พวกนั้นจะทำยังไงก็ไร้ประโยชน์แล้วล่ะ
อันนี้เหมือนกับคลิปครั้งก่อน ตูมนะครับ ดู skill อลังจัด โอเค ก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ
Cookie Run
patch ต่อไปนะครับ
Kingdom
เดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลในเชิงลึกกันว่าอันไหนเนี่ย
ถ้ากำกับว่าจะทำได้ แล้วไงต่อ
มันน่าสนใจบ้างนะครับ โอเคครับ มาดูข้อมูลเพิ่มเติมกัน มีการเพิ่ม episode ใหม่ ทวีปบิทยิสนะครับ episode 14 นะ การปะทะของสนามรบแห่งโชคชะตา ก็ใครยังไม่ผ่าน 13 นะครับ รีบหาแม่มดมา แล้วก็ดันให้มันจบนะครับ แล้วก็ 14 เนี่ยเตรียมเนื้อไว้เล่นด้วย เดี๋ยวก็กำลังจะเข้าแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Raid ลึกลับซับซ้อนนะครับ อารมณ์เนี่ยจะคล้ายกับตอนที่เป็น Beast มา Beast Raid ไอ้พวกนั้นนะครับ ที่เป็นการเล่นสู้กับคุกกี้ตัวประจำซีซั่นเนอะแม่งยากมาก และอันเนี้ยคาดว่าน่าจะยากกว่าเดิม ดูลูกเล่นแล้วโห น่าจะตึงมือเตรียมของให้พร้อมครับ ตัวนี้แม่งโหดแน่ อันนี้เป็นโหมดกิจกรรมนะครับศึกแห่งโชคชะตา ผมไปอ่านข้อมูลมาแล้วก็ยังดูกำกวมอยู่ เดี๋ยวรอเล่นจริงดีกว่า น่าจะมันนะครับ มีคู่แบบคู่ Beast คู่ Ancient เลย มีการเพิ่มคุกกี้ epic ตัวใหม่นะครับ คุกกี้รสปอมปอมโดนะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราก็ลุ้นกันว่า เฮ้ย จะเป็น meta บอสกิลใหม่อย่างบอสมังกรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามังกรเนี่ยก็อยู่มานานแล้ว ตามกลุ่มตามอะไรต่างๆ มีการพูดถึงเยอะนะครับ เฮ้ย อาจจะมาแทนตัวไหนอะไรยังไง เตรียมเพชรไว้เปิดเนอะ แล้วก็ ดูจาก skill แล้ว ดูจากในคลิปแล้วมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ เปิดตัว candy ใหม่ 2 ตัวนะครับ เป็นเห็ดพิษแล้วก็ทับทิม 2 ตัวนี้เคยเป็น meta ตีบอสมังกร ยุคแรกๆเลยตอนนั้นนะทีมยังมั่วซั่วกันอยู่ แต่ว่า 2 ตัวนี้จะยังได้อยู่ในทีมบ้างในบางจังหวะใช่ไหม แต่ที่หลายคนสนใจน่าจะเป็นเห็ดพิษนะครับ ด้วย skill ธาตุพิษ แล้วก็ด้วยตัวปอมปอม แล้วก็ meta ปัจจุบันนะมันไปกับพิษใช่ไหม ดังนั้นตัวเนี้ยถ้าเห็ดเป็น meta เฮ้ยมันจะแทนตัวไหนวะ พุนหรือเปล่า หรือจะแทนแบ็กแซฟไฟเลยไหมสมมตินะครับ เพราะว่า candy เนี่ยถ้ามันทำแล้วมันเก่งมันมีโอกาสเป็น meta ยาวนาน และบอสมังกรก็มีโอกาสเปลี่ยนได้เสมอนะครับ มันอยู่มานานแล้ว ดังนั้นเตรียมตัวเตรียมของไว้ ถ้ามันติดปุ๊บเราก็ทำเลย เราดูกันไปนะครับ skin ต้นแห่งความหวังอันใหม่นะครับ ก็มีสีสวยนะ ออกม่วงเลย อันเก่ายังไม่ทันได้ใส่เลย อันใหม่มาอีกแล้วอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มบันทึกสำรวจทวีปนะครับ น่าจะเป็นแบบหมวดเก็บประสบการณ์แหละ แล้วก็ให้รางวัลนะครับ อันนี้ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่ อันนี้น่าสนใจครับ รูปปั้นศึก โอ้โห เอามาแต่งเมืองหรือเปล่าวะ แล้วก็มีแบบตัวลอย ตัวสู้กันด้วย มันเป็นมิติใหม่ของการวางแลนด์มาร์คของการวางสิ่งปลูกสร้างเลยนะ ถ้ามันได้ขนาดนี้นะครับ เพิ่มท็อปปิ้งพิเศษอันใหม่ ดูจากในคลิปแล้วเนี่ย ไม่ได้บอกข้อกำหนดว่าตัวไหนบ้างใช่ไหม แต่ที่เห็นแน่ๆคือมีเพียว ก็แปลกดีสีไม่น่าเข้ากันได้ใช่ไหม ก็อย่าลืมไปหากันมาใช้นะครับ มีการเพิ่มไอซิ่งใหม่ 2 ชนิดนะครับ สายจัตุรัสสายแฟชั่นต้องมาจัดกัน ต่อมานะครับ เขาเขียนว่า next update แต่ที่ผมไปดูจากหน้าเพจเนี่ย เฮ้ย มันน่าจะมา patch นี้เลยว่ะ ก็คือความฝันของเราคุกกี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือคุกกี้ระดับ super epic นะครับ โอ้โห แอบแปลกใจมาก มาเร็วกว่าที่คิดนะครับ นี่เวนอมโด โอ้โห อย่างเท่นะครับ และคิดว่าจะเป็น meta ไหม โอกาสเป็นเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าแทนเนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลย แทนตัวไหนวะ ปัจจุบันแม่งมีแต่ตัวเทพๆเดี๋ยวก็รอดูว่าอัปเดตถัดไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ในวันพรุ่งนี้เลยก็ว่าได้เนอะสำหรับเวนอมโดนะครับทุกคน เตรียมเพชรไว้เปิด นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าเวนอมจะเข้าเลย แต่เขาเข้าทันทีใน patch นี้นะครับบิสยีทเวนอมโด ปอมปอมโดครับ เลสลึกลับศึกแห่งโชคชะตา สำรวจทวีปใช่ไหม candy 2ตัวแล้วก็ไอซิ่งใหม่ มาครบจบใน patch ต่อไปนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนได้ของดีนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ